นักเรียนโรงเรียนบ้านจากสามคนสามนาง ที่ทางโรงเรียนได้เตรียมไว้ที่จะมากล่าวต้อนรับด้วยสามภาษากล่าวต้อนรับท่านประธาน สามภาษานั้นถ้ามาถึงแล้วก็ให้ไปพบท่านอาจารย์จักรพล ถ้ายังมาไม่ถึงลูกหลานของท่านใดก็ให้ช่วยโทรศัพท์ติดตามมาให้ด้วยนะครับเพราะว่า ทางแม่ครูเพ็ญศรีย้ำมาแล้วว่าให้ เตรียมนักเรียนไว้ให้พร้อมจะมากล่าวเป็นสามภาษาโดยภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเวียงจันทร์ แล้วก็ภาษาบ้านเรา ไม่ใช่ภาษาอีสานครับเป็นภาษาไทยเราเนี่ย ฉะนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนที่จะมากล่าวสามภาษา ให้เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถือว่าท่านกัตพลนอกจากฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วฝ่ายทางด้าน ที่จะฝ่ายข้อมูลทางด้านการลงไปนะครับเนตรกรนะครับถือว่าท่าน ในส่วนนี้นะครับท่านได้เตรียมขึ้นฐานจดนะครับบังไฟหมื่นประวัติที่บอกว่าท่านได้ไล่ไปเลย เนตรกรหนองสักอนามัยใหม่ทรัพย์เจริญ หรือบั้งไฟส่วนให้หมดเปิดนะครับอยู่ตามลำดับ ท่าน ช้าคนที่อยู่ทางด้านหลังก็ต้องรออีก ความช้าเพิ่มทวีคูณความช้าก็เพิ่มอีกนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องไปกันไป เนตรกรหนองสระครับผมหนองสระนะครับหนองสระครับ ครับผมไล่เนตรกรเต็มๆอยู่แล้วนะครับท่านเนตรกรครับขึ้นฐานโจทย์ไปนี่ท่านต้องมีให้โดนเติมได้เตือนเลยเตือนเลยว่าหันไปได้เลยเป็นเปิ้งรถ350ตัวเนาะใจเย็นได้แล้ว